ครับ สวัสดีทุกคนครับผม มื้อนี้เฮาก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่านะครับผม หลังจากมื้อวานเฮามาหาเห็ดอยู่ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็หมานอยู่ครับ ก็มาเบิ่งครับว่ามื้อนี้สิหมานคือมื้อวานบ่นะครับผม มื้อนี้ก็มากับแมกกาฟิลครับผม
สวัสดีค่ะ
ไปครับผม ไปเบิ่งนำกันครับว่า มาหาเห็ดในมื้อนี้สิหมานคือมื้อวานบ่ครับผม อิหยังอะเฒ่า
ปาด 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 มา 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 มา
อิหยังน้อบาด โอ้ย
แม่นี่ บ่แม่นี่ ตาย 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 โอ้ย
โอ้ย เป็นแถวไปพุ้นเลยครับผม โอ้ย
มา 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 เก็บ เก็บ มาเก็บ
อะไร เขาโฮมมาดอกแรก โฮมหมู่แรกแหกหมานเลยครับผม โอ้ย งามขนาดครับผม แมกกาฟิลเกือบซอกครับว่าหั่น โอ้ย
สามดอกแล้ว มันสินับแล้วเนี่ย สี่ดอก ห้าดอก หกดอก เจ็ดดอก แปดไข่
นับไปก่อนก็ได้ครับ ไป จะค่อยเก็บนะ นับไปก่อนเบิ่ง
แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 กับไข่
โอ้
เอา เอา เอา
มาเก็บต่อครับพี่น้อง โอ้ มาแล้ว มาแล้วเช้านี้ หมู่แรกเลย ย่างเข้าป่ามา <coughs> ย่างเข้าป่ามาก็พ้อเลยเนาะ ทีแรกว่าสิไปกรีดยาง คิดนำเห็ดหลาย อดบ่ได้เลยมาหาเห็ดก่อน
เลยบ่ได้ไปกินฮอดยาง โอ้ย เต็มมือละ
เออ ดึงมาเลยตัวนี้ มาเก็บไข่ครับพี่น้องบัดนี้ เก็บจูมแล้วว่างั้น เฮาก็มาเก็บไข่บัดนี้
จูมเท่าใดก็
โอ้ย 18 บ่
20 กว่าพอดีเนาะ
หมู่นี่ก็ 20 กว่าดอก อีกสี่ไข่ครับผม ห้าไข่เนาะ นี่ครับผม เห็ดหมู่เดียวที่เฮาเก็บหว่างหั้นนะครับผม งามแฮงครับผม ย่างขวมไปขวมมาเห็นอีกแล้วครับ สองไข่ เกือบเหยียบเนาะ
ขวม ตัวนี้ละสิ
ขนาดเก็บไปหว่างหั้นนี่ เปิดใบตองก็ยังเห็นอีกอยู่เนาะ ถ้าบ่หาดีๆ บ่เห็นเลยครับผม โอ้ย พ้ออีกจูมหนึ่งแล้วครับผม จูมบักใหญ่เลย อยู่ในฮ่มเดียวกันนี่แหละครับ แต่ว่าหั้งอยู่คนละทาง โงกเหลืองครับพี่น้อง สองจูม ได้อยู่สองจูมงามๆ อยู่ ถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งอีกก่อน โอ้ ยังอ่อนซ้อนเห็ดหมู่นี้บ่ทันเซาอยู่ครับผม
เห็ดหมู่นี้ได้โล 3
เห็ดหมู่นี้ได้โลกว่าครับ หมู่เดียว เห็ดจูมเห็ดระโงกนี่แหละครับผม หากมีจูมเดียว
หมู่มันบานหมดแต่ว่า
นี่แหละครับผม โอ้ จูมใหญ่ขนาดเนาะ จูมหนึ่งครับผม จูมบักใหญ่เลย โอ้ย สองดอกบานครับผม แดงขาลายครับผม โอ้ย ยังงามๆ เลย นี่แดงขาลายพี่น้อง จนเฒ่าบ่มีคนเห็นเนาะ ดอกบักใหญ่เลย ดอกนึงครับ โอ้ย บ่มีคนเห็นคัก โอ้ย หอยเดือกินล้มปองงองเลย เอาแต่ดอกเพิ่นนะ มันได้จูมหนึ่งอยู่ เพิ่นเอิ้นลบมาหยังเนาะครับ เนี่ยเขา อ๋อ เห็ดระโงกเหลืองครับผม สองดอก มันยังไคกว่าบ่เห็น
หอยน้อยเพิ่นเอาได้ ดินถมไป
สองดอกครับ เขามาฮ่มกอ มาเห็นเห็ดแดงกอครับผม ดอกงามๆ เลย มาเห็นเห็ดระโงกอีกดอกหนึ่งครับ เห็ดระโงกขาวครับ ตูมงามๆ เลยนี่ อยู่นี่แหละครับผม ไหนล่ะเฒ่า อ๋อ เห็ดระโงกเหลืองเนาะ โอ้ สามดอกเนาะ เอา ส่ำนี้ก็ยังไค พี่น้องเพิ่นก็มาหลายแน่อยู่บัดนี้ พี่เฒ่า เก็บเอาแน่นี่ เห็ดระโงกเหลืองดอกหนึ่ง โอ้ ดอกงามขนาด มันมีดอกเดียว
ดอกเดียว มีไข่นะอันนี้
ปกไว้ซะ มื้อนี้แม่กาฟิวเพิ่นหมานครับผม เพิ่นพ้ออีกแล้วครับ ผมย่างจนเมื่อยแล้วเพิ่นพ้ออยู่ เห็ดระโงกขาว
โอ้ย
เห็ดระโงกขาวสองดอกครับ งามๆ เลย ย่างจั่งใดก็บ่พ้อ เพิ่นย่างเพิ่นก็มาพ้ออีกครับ จูมงามๆ นี่หมานเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้แม่กาฟิวเพิ่นหมานอีหลีครับผม ย่างไปทางใดเพิ่นก็พ้อเห็ดนะครับ เพิ่นมาพ้อเห็ดระโงกงามๆ เลยครับนี่ หมู่บ่ใหญ่ปานใดเนาะ แต่ว่าหางดอกงามขนาด นี่เป็นเห็ดระโงกสีออกส้มๆ เลยนะครับ นี่ครับผม งามแฮงครับ พ้อเองเลยครับผม ว่าแต่แม่กาฟิวพ้อหลาย ผมก็พ้อคือกันละ สีส้มๆ คือกันครับ แต่ว่าหังบ่หลายดอกครับผม สี่ห้าดอก งามๆ ครับ ครับพี่น้อง ดอกน้อยหน่อย ส่วนมากแล้วเห็ดระโงกเหลืองเพิ่นก็ดอกบ่ค่อยใหญ่ดอก
คันดอกใหญ่นี่คือเพิ่นสมบูรณ์แฮง
คือเขาสองดอก จุ่มหนึ่งครับ นี่ พ้ออีกแล้วครับผม เห็ดระโงกขาวครับ อ๋อ หักเลยดอกเนาะ ไข่บ่นะ โอ้ ตัวนี้เป็นงามอยู่ นี่ จูมนี่มันยังของแท้นี่คุณนะ จูมใหญ่ขนาดครับพี่น้อง อีกสามจูมครับผม โอ้ย พี่น้องเพิ่นก็ได้แน่สุคนอยู่ครับ ย่างกายไผก็เบิ่งกะตาผู้ใดก็ได้แน่สุคนอยู่ครับ ให้ได้พี่น้องเบิ่งแน่ โอ้ย เห็ดหมู่นี่ดอกใหญ่แฮงครับ เบิ่งผลงานครับผม หามาโดนเติบเลย หลายเติบแล้วครับผม มีแต่ดอกงามๆ ครับ ยับมาข้างกันก็มาเห็นอีกครับ สองดอกครับผม อาจจะเป็นเห็ดหมู่เดียวกันนะครับ มันยับมาข้างๆ กัน อีกดอกหนึ่งครับ แต่ว่าหังดอกน้อยๆ ตัวนี้ หอยเดือกินไปเคิ่งหนึ่งแล้วครับผม ปล่อยแล้วครับผม มาเก็บเอาเท้า เห็ดระโงกขาวดอกบักใหญ่ หังมีอยู่ดอกเดียว คอรอเลย เห็ดผึ้งแดงขาลายครับผม โอ้ ดอกบักงามเลย อีกดอกหนึ่ง เห็นแต่เทื่อละดอกพี่น้องเอ้ย มาได้ก็เห็นเทื่อละดอกนี่นะครับ มานี่มาพ้อเห็ดระโงกแดงครับพี่น้อง โอ้ งามขนาดครับผม โอ้ย สี่ดอกงามๆ ด้วยครับผม โอ้ย ดอกนี้ยังงามๆ เลย โอ้ นี่ดอกนึง แมงกินเบิดละ แดงขาลายอีกแล้ว ดอกหนึ่ง มื้อนี้หมานเบิดทุกเห็ดอยู่เนาะ ละโงกขาวก็ได้หมู่บักใหญ่ ละโงกเหลืองก็ได้แน่ เห็ดเผิ้งแดงก็ได้ มาครับพี่น้อง ว่างหั้นเก็บเห็ดเผิ้งแดงแล้ว มาเก็บเห็ดละโงกแดงบัดนี้ สองดอกงามๆ เนาะ เผิ้งแดงขาลายอีกแล้วครับผม นี่ครับผม เห็ดละโงกสีส้มๆ เลย ดอกน้อยหน่อยเนาะ แต่ว่าเห็ดคันดอกสีส้มๆ มันเพิ่นดอกบ่ค่อยใหญ่ดอก
คันดอกใหญ่คือสมบูรณ์แฮง
ส่วนมากแล้วเพิ่นสิน้อยๆ จังซี่ อ๋อ มีไข่พร้อม
นี่
อ๋อ ดอกก็น้อย ไข่ก็น้อยเนาะ โอ้ มาแน่ละตัวละเนาะ เป็นหมู่อีกแล้วครับผม สีงามขนาดเนาะ หมู่บ่ค่อยใหญ่ดอกครับ หมู่ประมาณ 10 ดอก เอา ดอกงามขนาดครับ เห็ดขึ้นละ อีกหมู่หนึ่งครับผม ยับมาข้างกันนี่แหละ สี่ห้าดอกเนาะ พ้ออีกแล้วครับผม เห็ดละโงกสีส้มๆ นี่ ไปคนละทางนะครับกับแม่กาฟิว แม่กาฟิวเพิ่นขี่รถขึ้นไปเทิงนะครับ สองสามดอกครับ สี่ดอก ดอกหนึ่งครับผม ละโงกเหลืองงามๆ ครับ แดงกอครับพี่น้อง ดอกหนึ่ง เห็ดหยังอีกแล้วบัดนี้
อุ้ย แม่นี่พ้ออีกแล้ว
โอ้ย โอ้ย
นี่งามขนาด
อยู่ข้างทางเลยครับพี่น้อง
โอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว ถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งครับ พี่ครับ โอ้ย ผุ้นดอกหนึ่งครับผม เอา เก็บอันนี้มา มันให้อยู่ข้างทาง
พี่น้องเพิ่นสิมาเห็น
พี่น้องเพิ่นสิมาเห็นก่อน
เห็นนี่เพิ่นหยาดแล้วเด้อนี่ บ่ทันเพิ่นเด้อนี่ ว่าจะถ่าย
โอ้ย งามคักพี่น้องเอ้ย เพิ่นพากันขี่รถผ่านลงไปนี่สองคันเนาะ ว่าหั่นเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่เห็น นี่เห็ดเฮาเนาะ
เห็ดหมู่เฮา
มีแต่ดอกใหญ่ๆ ครับผม โอ้ย ดอกนั้นก็งามคือกัน หันมาเบิ่งน่ะ โอ้ย งามคักครับ ว่าโง่กันโง่เมือเลย งามนี่ครับ ดอกงามเนาะ คือแฮงพ้อครับพี่น้อง โง่เมือแฮงพ้อเห็ดเก็บเอาเฮา แต่ครับ นี่ยังอยู่ข้างหน้าพุ้น
โอ้ย
ตัวนี้ก็ โอ้ ดอกน้อยดอกอยู่แต่หังดอกงาม อีกดอกหนึ่งผม อ๋อ เห็ดแดงกอบัดพี่น้องเอ้ย บ่ฮอดรถง่ายดอกพี่น้องเอ้ย ย่างมาหารถเท่าใดแฮ่งพ้อเห็ดนะครับ โอ้ เห็ดก็เต็มกะต่าแล้วครับ ย่างมานี่ก็มาพ้ออีก แม่กาฟิวเพิ่นพ้ออีกนะครับผม เอา เก็บผมเลยก็ได้
เนาะ
เอานี่ก็ได้ เอา โอ้ มื้อนี้ถือว่าหมานเติบอยู่ ย่างงูมาหารถก็พ้อเห็ดอีก หมาน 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 หมู่หนึ่งเนาะ
น้อยหน่อย
โอ้ งามขนาดครับ โอ้ย เก็บเอาอีกเขา เต็มตาแล้วมื้อนี้ พี่น้อง เด็กน้อยเพิ่นบ่พากันมาไต่บ่มื้อนี้เนาะ
มาเห็นอยู่
บ่ แต่ว่าเห็ดคือจั่งสิเหลือแน่นะ
เห็นพากันอยู่หลุม
โอ้ งามแฮงครับ เห็ดหมู่นี้ ยับลงมาไต่กันนี่พ้ออีกแล้วครับผม บ่ฮอดดอกรถมื้อนี้ มื้อนี้หมานเติบอยู่ครับ ย่างไปทางไหนก็เห็นอยู่ มีแต่เห็ดระโงกสีนี่เนาะ งามขนาด
เห็ดระโงกงาม
เห็ดระโงกขาวก็ได้แน่แต่ทีแรก หลังๆ มาได้แต่เห็ดระโงกสีส้มๆ โอ้ งามมากครับ เห็นนี่แหละครับผม โอ้ย สีงามงามครับ ได้ห้าดอกครับผม โอ้ย หาแนวมาให้ใส่อีกนะครับพี่น้อง มาฮอดรถแล้วครับพี่น้อง บัดนี้จะได้พากันอวยเมือแล้วครับผม ไปครับพี่น้อง พาอวยเมือแล้วครับผม มาเบิ่งผลงานเห็ดของเฮาในมื้อนี้ก่อนครับผม ตานี้เห็ดระโงกล้วนๆ เลยครับผม เต็มตาเลยครับ ตานี้สิเป็นเห็ดรวมเห็ดบานนะครับ เห็ดบานผู้เฒ่าเพิ่นอยากกินป่นมันนะครับผม ผมก็เลยเก็บมานะครับ รวมๆ แล้วก็หมานเต็มสองกะต่าคือเก่าครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ